เผยผลทดสอบ GPU ของ Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra แรงกว่ารุ่นก่อน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และอาจเหนือกว่า iPhone สิบสี่ Pro ล่าสุดได้มีผลทดสอบ GPU ของ Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra เผยออกมาแล้วครับ ซึ่งคะแนนที่ได้นั้นก็น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะเพิ่มจากรุ่นก่อนถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra ที่ถูกทดสอบนี้ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง ที่ใช้ GPU Adreno เจ็ดสี่ศูนย์ ได้คะแนน Vulkan จาก Geekbench ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คะแนน ซึ่งถ้าเทียบคะแนนเฉลี่ยของ Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra ที่ใช้ Adreno เจ็ดสามศูนย์ ทำได้ที่ หกพันสองร้อยแปดสิบสาม คะแนน แล้วนั้นถือว่าสูงขึ้น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ตามรายงานยังระบุว่า Adreno เจ็ดสี่ศูนย์ อาจจะมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่า GPU ของ Apple เอ สิบหก Bionic ที่ใช้บน iPhone สิบสี่ Pro อีกด้วยครับ แต่ถ้าวัดกันที่คะแนนคงเทียบกันไม่ได้ตรงๆ เพราะการทดสอบ GPU ของฝั่ง iOS จะใช้ Metal ส่วนฝั่ง Android เป็น Vulkan คราวนี้เราก็ต้องรอดูผลทดสอบจริงเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ